มันเหมือนหนอนอะ มันเหมือนตัวอะไรวะ ไหนดูดิ อันไหนดูดิครับ มีขี้ดังน้อยด้วยเหรอ <laughs> อ่ะยิ้มหน่อยครับ ยิ้มแม่แม่หน่อยครับยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อยลูกครับ เฮ้ยเสียงเหมือนพี่น้ำเปล่ามาแล้วเลย พี่น้ำเปล่าเลิกโรงเรียนมาแล้วครับ พี่น้ำเปล่ามาแล้วครับ นะ อยากเจอครับ คิดถึงอะครับโอ้ยอะไรเนี่ยยิ้มแฉ่งเลย จริงไหมวะ แม่ได้ยินเสียง เอ้าทำไมไม่มาหาน้องเลยลูก ดูดิ มีนอนถอนหายใจด้วย ไม่ให้ไปทำอะไรเลยให้นอนเฝ้าอย่างเดียวเลยครับ ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มให้แม่หน่อยครับลูก ทำไมไม่มาหาเราวะ ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่หนูสงสารเชาแป๋วมากเลยวันนี้เชาแป๋วไม่ได้มาเชาแป๋วต้อง หยุดหลายวันเลย
แล้วทำไมลูก
เชาแป๋วอ่ะ เขาน่าจะไปชนประตูนี่แหละหนูจำไม่ได้ละตา ข้างเนี้ย ปิดข้างเดียวนะดูก่อน
เห็นแล้ว
เนี่ยแล้วตรงเนี้ยมันเป็นแผลแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นแผล ใหญ่ด้วยลึกด้วย
เหรอโอ้ทำไมเป็นที่หน้า
แล้วเชาแป๋วอ่ะ ก็แบบต้องนอนโรงพยาบาลเชาแป๋วจริงๆเชาแป๋วก็ต้อง ไป เชาแป๋วก็ต้องอันนี้ด้วยนะ จริงๆอ่ะเชาแป๋วต้องดูแลแม่เพราะแม่เชาแป๋วอ่ะ เขา